เมื่อวันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสามนาฬิกาสิบห้านาทีกองกำลังผาเมือง โดยพลตรีประภัส พบสุวรรณผู้บัญชาการกองกำลังผาเมืองมอบหมาย ให้พันเอกกิดากรจันทรารองผู้บัญชาการกองกำลังผาเมือง หนึ่ง เดินทางเข้าตรวจพื้นที่เกิดเหตุร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง พร้อมทั้งชี้แจงข้อมูลให้กับสื่อมวลชนบริเวณพื้นที่เกิดเหตุ กรณีเมื่อ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีกองร้อยทหารพรานที่ สามหนึ่งศูนย์แปด หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สามสิบเอ็ด จัดกำลังพลจำนวนหนึ่งชุดปฏิบัติการ ทำการตั้งจุดตรวจบริเวณบ้านแม่สลองในตำบลสีค้ำอำเภอแม่จัน จังหวัดเชียงรายตรวจพบทยนต์ต้องสงสัยขับเข้ามาก่อนถึงจุดตรวจประมาณ ห้าร้อย เมตร ได้ทำการกลับรถและขับหลบหนีไป หน่วยจึงได้เข้าทำการตรวจสอบบริเวณดังกล่าว ผลการตรวจสอบ พบกระสอบฟาง จำนวนสองกระสอบภายในบรรจุยาบ้ากระสอบละ หนึ่งแสนห้าหมื่น เม็ดและกระสอบละ หนึ่งแสนสี่หมื่น เม็ด รวมยาบ้า สองแสนเก้าหมื่น เม็ด ปัจจุบันหน่วยได้นำของกลางส่งสถานีตำรวจภูธรแม่จัน เพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป สินชัยพัชรธนาพร เรียบเรียงวริศราทินนา รายงาน